Pépito สบายดีเด้อเบิดทุกคน มื้อนี้ Pépito มานอนอาบแดดอยู่เฮือนเอื้อยเฟืองเนาะ สบายดีเบิดทุกคนแน่แม่ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ขนนี่ Pépito จับมือไว้ เอามือมา เอามือมา สบายดี สบายดีไหม บ่สบายดีบ่เดี๋ยวนี้ ขี้คุยแท้ สบายดี สบายดี เอ้ โอ้ เอ๊ะ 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 สิกัดข้อยวะหั่นน่ะ ฮะ บ่ได้ บ่กัดเด้อ น่าฮักเนาะ โอ้ Pépito บ่แม่นหิวหวา โอ้ เนาะ เนาะ Pépito ชุด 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 <laughs> อาบแดดซะ นอนอาบแดด อาบแดด มื้อนี้มาอาบแดดนะ Pépito Pépito มาอาบแดดเด้อ Pépito โอ้ย สิจามอีกละ อุ้ย เฮ้ย จามแล้ว <laughs> อะชุม ฮะ เพิ่น อะชุมวะ อับ เฮ้ย <laughs> มึบ Pépito.
Pépito ไอ้เฮิน <laughs> Pépito ฟังภาษาลาวฮู้เรื่องเนาะ เฮ็ดหยังนะ เงยหน้ามาดู Pépito. มื้อนี้แดดออก มีแฮงหวา โอ้ย สิเฮ็ดหยังหั่น สิเฮ็ดหยังหั่น ไวๆๆๆ เล็บมือยาวเด้ ย้านขูดน่ะ เดี๋ยวนี้บ่เคาะประตู บ่เคาะหยังแล้วเนาะ มานอนเลืออยู่นี่ หวา ไผว่างมาหลิ้นนำข้อยแด่เด้อ ว่าแหม ข้อยละเฝ้าแต่เฮือนเนาะ ช่วงนี้บ่ไปหาหมู่หวา ช่วงนี้ หมู่บ่หลิ้นนำติบ่ มานอนหลิ้นหวา โอ้ย เฮ็ดหยังหั่นน่ะ <laughs> หลิ้นคนเดียว Pépito ไหวนอนอาบแดดหวา นอนตากแดดเนาะ ปีนี้คือบ่ห้าวบ่หันหยังบ่ เฒ่าอีกปีหวา โอ้ย จับมือ โอ้ย โอ้ย บ่กัดข้อยเด้อ บ่กัดข้อยเด้อ สิกัดข้อยแล้วข้อยบ่หลิ้นนำได๋ เจ้าของมาแล้วเด้ ก็มีผู้อยู่เฮือนนำแล้วเด้ บ่เหงาแล้วเนาะ ทิดหว่างกี้นี่เหงาแม่นบ่ โอ้ย เจ้าของฝากกะแจให้เนาะ ให้เอื้อยเฟืองไปเกือ เอาอาหารให้กิน มีจามพร้อมอีก <laughs> เมื่อยหวาช่วงนี้ บ่ห้าวบ่หันหยัง เมื่อยหวา บ่ห้าวบ่หันหยังเดี๋ยวนี้นะ บ่โดดบ่เต้นบ่แล่น มีแต่นอน นอนเบิดมื้อเบิดคืนเลย เจ้าของให้เฝ้าเฮือนทิดหนึ่งเนาะ เอื้อยเฟืองไปเอาไขกะแจ เอาอาหารให้กินทุกเช้าทุกแลง ทิดหนึ่งเต็มๆ บัดแล้วเจ้าของกลับมา ซื้อโซโกลามาให้เอื้อยเฟืองเนาะ เป็นของขวัญค่าไปเกือโตแมวให้ว่าซั่น <laughs> แม่นบ่ โอ้ย พุ้นน่ะนอนอาบแดด Pépito เอ้ย Pépito โอ้ย นอนอาบแดดแกว่งหางแวบๆ Pépito ไง โอ้ <laughs> นอนอาบแดดอยู่นี่เด้อ ตอนแลงพู้นเอื้อเฟืองเลิกโรงเรียนน่ะ วานนี้เอื้อเฟืองก็ซอกหาอยู่ เปปิโตกลับเมือแล้วเอื้อเฟืองมา เอื้อเฟืองซอกหาอยู่บ่เห็น มานอนอาบแดดเบิดมื้อเลยเนาะ ส่วนเอื้อเฟืองมาก็ค่ำละ เปปิโตก็เมือก่อนแล้วเหรอ หึ เปปิโต ตับตับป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 ับ เฮ้อ กุ๊กกู เฮ้ย น่าฮักแท้ มา มื้อนี้ไคดู ยังเหน่งยังดิ้นอยู่ ไปสิ แต่ละมื้อมานอนแอบแฟบอยู่ มื้อนี้ไคหลายมื้อนี้น่ะ โอ้ มันสิขาด มันสิขาด มาปีนี้เปปิโตบ่ค่อยขี้ดื้อคือปีกายนี่เนาะ มีแต่นอนปีนี้ เอา คลิปนี้มาฮอดนี่ก็ได้ส่ำนี้เด้อ ขอบใจเด้อเบิดทุกคน ฝากกดติดตาม กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเฮาแหน่เด้อ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สบายดี